สวัสดีค่ะทริปนี้แพทจะพาคุณผู้ชมไปที่เกาะกูดค่ะ แต่ก่อนที่เราจะลงเรือนะคะ แพทแนะนำให้คุณผู้ชมมาที่นี่ค่ะ ที่พิพิธภัณฑสถานเมืองตราดจังหวัดตราดค่ะ ที่นี่ได้รวบรวมข้อมูลประวัติศาสตร์ของเมืองตราดเอาไว้มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าคุณผู้ชมก่อนที่จะไปลงเรือไปเกาะช้างเกาะกูดเกาะหมาก แนะนำให้มาที่นี่ก่อนค่ะ ไม่รอช้าแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ ในห้องนี้นะคะก็จะเป็นการประมวลภาพถ่ายเก่าเมืองตราดค่ะ ตั้งแต่เมื่อสมัยรัชกาลที่ห้า เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จะมีประวัติความเป็นมาให้อ่านค่ะว่า ตั้งแต่เมื่อสมัยรัชกาลที่ห้า เมืองตราดเป็นอย่างไรค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อเข้ามาในนี้นะคะ ในนี้นะคะได้แบ่งเป็นโซนๆค่ะ ซึ่งตรงจุดที่แพทยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประวัติความเป็นมาของพี่น้องชาวตราดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาวชอง ชาวยวน ชาวมุสลิมเชื้อสายเขมร และก็ยังมี คิว อาร์ code นะคะ ให้เราสแกน แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอขึ้นมาอธิบายประวัติความเป็นมาค่ะ เร่เข้ามาเร่เข้ามาค่ะ ด้านข้างของแพทตรงนี้นะคะ เป็นภาพชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวค่ะ ห้องนี้เมื่อเข้ามานะคะ เรียกได้ว่าเห็นครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าแล้วก็บ้านเรือนนะคะ ตอนนี้นะคะแพทก็อยู่กับนายกอบตเกาะกูดค่ะ สวัสดีค่ะนายกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ก็คือนอกเหนือจากที่เกาะกูดจะเป็นทะเลที่สวย หาดทรายสวยแล้วนะคะ เรายังมีเรื่องราวอีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นคือเรื่องประวัติศาสตร์ค่ะนายก
น้ำตกของเจ้าแล้วก็มีประวัติศาสตร์มา ยาวนาน
ค่ะ
สมัยตั้งแต่ปีพศ สองสี่สามแปด เจ้าฟ้าภานุวงศ์รังสีสว่างวงศ์ได้มา เสด็จมา เที่ยวน้ำตกของเจ้า
ค่ะ
ก็ได้มีการบันทึกถ้อยคำแล้วก็อักษรบนแผ่นหิน
คุณผู้ชมคะข้างหลังของแพทตรงนี้นะคะ เป็นรอยจารึกของรัชกาลที่หกค่ะ ที่ได้เปลี่ยนชื่อน้ำตกอาน้ำก๊กนะคะ เป็นทานสนุกค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วค่ะนายกสะพานตรงนี้คือยังไงคะ
ครับผม คือสะพานตรงนี้คือสะพานข้ามคลองเจ้า
ค่ะ
จุดนี้จะเป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งของการท่องเที่ยวเกาะกูดเรื่องของการอนุรักษ์ป่าชายเลนดื่มด่ำธรรมชาติ
อืม ก็คือเป็นคลองแล้วก็สองข้างทางนี้ยังเห็นความเป็นชุมชนอยู่ด้วย
ครับ แล้วก็เหมาะแก่การพายเรือคายักชมวิวชมป่าชายเลน
ค่ะ ที่เกาะกูดที่นี่นะคะ นอกจากจะมีทะเลสวยแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์และวิถีชุมชนนะคะ ที่ยังคงอยู่ค่ะแพทก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ มาสัมผัสที่นี่ค่ะ หลังจากที่เราขึ้นมาจากเกาะกูดนะคะ แต่ว่าแพทยัง move on จากจังหวัดตราดไม่ได้เลยค่ะ ตรงนี้ที่แพทยืนอยู่นะคะ เรียกว่าวัดบุปผารามค่ะ เป็นวัดเก่าแก่ที่อยู่คู่กับจังหวัดตราดมานานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อนค่ะ สำหรับการท่องเที่ยวที่เกาะกูดของแพทครั้งนี้นะคะ เรียกได้ว่าเต็มอิ่มเลยค่ะ ทั้งทะเลสวยและเรื่องราวประวัติศาสตร์ของจังหวัดตราดให้ได้เรียนรู้นะคะ คุณผู้ชมแนะนำเลยนะคะว่ามาเช็คอินตามจุดที่แพทมาเลยค่ะ บ๊ายบาย